ทุกเช้านะคะ เล็กก็จะใช้น้ำตบก่อนนะคะ เหตุผลที่ใช้น้ำตบเพราะว่าน้ำตบนะคะ จะช่วยเปิดรูขุมขนของเรานะคะ ให้เรานะคะรับสารสกัดนะคะ ครีมบำรุงหรือว่ากันแดดของเรานะคะ ได้อย่างเต็มที่นะคะสำหรับใครนะคะที่มี ตัวบำรุงหรือว่าเซรั่มนะคะ สามารถใช้ก่อนได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ ก็เล็กใช้เป็นตัวน้ำตบแล้วก็กันแดดเลยนะทุกคนค่ะ ทุกๆเช้าของเรานะคะ เราก็ จะ ทากันแดดกันนะคะ สำหรับคนผิวคล้ำนะคะ ให้ทาไปหนึ่งรอบแบบนี้ก่อนนะทุกคน อ่า ผิวขาวก็ทาได้ค่ะ แต่สำหรับคนผิวคล้ำก็ทาบางๆก่อนนะคะ เราจะเห็นค่ะว่าหน้าของเรานะคะ จะแตกต่างกันทันทีเลยนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้เป็นสิวนะคะ ที่เกิดจากเราใช้แป้งหมดอายุนะคะ ทุกคน เราไม่รู้ค่ะนะคะว่าเฮ้ยมันจะเป็นแป้งหมดอายุ อ่ะ ต่อไปค่ะ เราก็ทาเป็นรอบสองนะคะ เพิ่มลงไปนะคะ นี่ก็ให้ทุกคนเห็นนะคะว่าเราทาจริงใช้จริงทุกวันนะคะ ไม่มีบำรุงก็ใช้ได้นะคะ ตัวนี้จบในหลอดเดียวนะคะ จบในกระปุกเดียวนะคะ งบน้อยก็สามารถใช้ได้นะคะ ครีมกันแดดของเรานะคะ แอลริช เนื้อบางเบาเป็นเนื้อมูสค่ะ มีสารสกัดจาก ว่านหางนะคะ เบอร์รี่ค่ะ แล้วก็แร่ธาตุจากธรรมชาติค่ะ แล้วก็เป็นตัวโจโจ้ออยล์นะคะ โจโจ้บาออยล์นะคะ แล้วก็มีสารสกัดนะคะ ที่ช่วยปกป้องแสงแดดนะคะ แล้วก็มีวิตามิน บี วิตามิน อี นะคะ แล้วก็สารสกัดอีกหนึ่งตัวนะคะ หนึ่งตัว สองตัว สามตัวนะคะ ที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ก็หลังจากที่เราใช้กันแดดแล้วนะคะ แล้วก็ แต่งแต้มหน้าของเราได้เลยค่ะ ด้วยลิปสติก อันนี้ลิปสติกอันนี้เป็นของเพื่อนนะคะ ถ้าใครอยากใช้ก็สั่งซื้อได้นะคะ เก้าสิบเก้าบาท เป็นลิปสติกออร์แกนิกค่ะ ปลอดภัยค่ะ เอาจริงๆนะ เล็กเป็นคนที่ ไม่ค่อยมั่นใจกับลิปสติกเท่าไหร่นะ แต่ตั้งแต่ใช้ลิปสติกนี้แบบมั่นใจอะ เวลากินอะไรก็รู้สึกมั่นใจ อันนี้ของเพื่อนนะคะ สำหรับใครที่ชอบก็ อุดหนุนกันได้นะคะ แค่นี้ค่ะทุกคนค่ะ แค่นี้เราก็สามารถออกจากบ้านได้ แล้วก็แต่งแต้มตานิดนึงนะคะ ใส่ตรงขนตาอะไรเงี้ยตามใจชอบนะคะ ก็เดี๋ยวหนูเล็กนะคะจะปกปิดนะคะ อีกรอบนึงนะคะ อืม ให้กับทุกคนเห็นนะคะ ปกปิดตรง มองไม่เห็นเดี๋ยวมันเป็น ปกปิดนะคะตรงนี้นะคะ ปกปิดตามแผลเป็นนะคะ อันนี้ก็ใช้กันให้ดูเห็นเลยนะทุกคนค่ะ เวลาปกปิดนะคะบางทีเราจะไม่จำเป็นก็ต้องเกลี่ยเยอะก็ได้นะคะ นิดเดียวค่ะ แล้วก็ปล่อยให้เขาซึม บอกเลยว่า มันมองไม่เห็นทุกคน แล้วก็ปกปิดไปตามนี้นะคะทุกคนค่ะ
여기 멋진 거리 런웨이 너 따라와준다면 오케이.
ได้เฉดสีตาได้ค่ะทำให้หน้าของเราดูขาวกระจ่างขึ้นนะคะ
눈을 뜨고 도도한 걸음 유지하고 너를 위한 나만의 세계로 우리 둘이 함께 가는 거야. You say.
แค่นี้ก็สามารถออกจากบ้านได้และแบบง่ายๆค่ะ ด้วยกันแดดแอลริชนะคะ หลอดเดียวนะคะ ในราคาที่ย่อมเยานะคะสำหรับใครนะที่อยากจะลองเทสสินค้าของเรานะคะ ก็ สามารถที่จะ สั่งซื้อผ่านตัวแทนได้เลยนะคะ ราคาย่อมเยานะคะ เป็นกล่องนะคะก็ เป็นกล่องเอ่อหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท เป็นหลอดนะคะ ก็สองร้อยเก้าสิบบาท แต่แนะนำให้ซื้อเป็นหลอดเพราะเป็นหลอดคุ้ม ใช้ไม่แพ้ค่ะ แพ้ยินดีคืนเงินค่ะ แพ้ยินดีคืนเงินนะคะ แต่ต้องกรณีคุณต้องพักหน้าก่อนนะ เราเชื่อค่ะว่า สินค้าตัวนี้ดีค่ะทุกคนค่ะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปแต่งเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ บ๊ายบาย